หวยออกแล้วแกยังขายอะ
แกเหลือเยอะไง
เดี๋ยวอย่าอยู่ว่า61เหรอ
ฉันเอา 41เอา41อ่ะ
นิ่ง
นี่ เขาได้เขาเอามายัดให้เรา
เมื่อกี้เขาเดินมาหนูก็เลยเอา
ฉันเอา41นะ ใต้ดินก็ซื้อ81 71
เออดวงดีอ่ะดูอ่ะมาซื้ออันนี้เนาะ
ให้ลุงหนวดตอนเราถูกยืนถุงหนึ่งแล้วว่าไง
แม่หก ได้ใบเดียว
ได้ใบเดียวหกโล
เหลือเต็มแผงเลยนะเมื่อกี้น่ะมีใครซื้อแกก็ขายแกก็เดิน
มีน้องนำได้ลอตเตอรี่
ใช่ หนูเดินมาตรงนี้หนูมาถ่ายงาน
แต่แม่มาซื้อซอย
คุณยายรับโอนไหมล่ะ
โอน
โอนใช่ไหมอันนี้มันกรอบไหม
อะไรกรอบลูก
เอา อ่ะเดี๋ยวหนูมาเอาเดี๋ยวหนูเดินมาเอานะหนูถ่ายงานเสร็จก่อน ของที่นี่แบบเยอะมากๆเลยไม่มีกระจิตกระใจนะคะเพราะว่า
มันแซงนะคะนิ่มนะคะ มันแซงกินนิ่มนะคะ กินมันแซงเมื่อไหร่
แค่คุณหมอ